วันที่ สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ทำเนียบรัฐบาล ร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่า รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ในฐานะเลขาธิการพรรคพลังประชารัฐ ให้สัมภาษณ์ถึงกรณีที่พรรคพลังประชารัฐ จะมีการแต่งตั้งข้าราชการการเมืองครบทุกกระทรวงหรือไม่ ว่ายังไม่มีการแบ่งงานในกระทรวง และยังไม่มีการแบ่งงานให้รัฐมนตรีช่วยว่าการกำกับดูแล เนื่องจากวันนี้ตนจะมอบนโยบายให้กับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ซึ่งจะมีการประชุมกันที่กรมชลประทานทั่วประเทศ เมื่อถามว่าในส่วนของพรรคพลังประชารัฐจะแต่งตั้งข้าราชการการเมืองเมื่อไร ร้อยเอกธรรมนัสกล่าวว่ายังอยู่ในกระบวนการของพรรค ซึ่งจะจัดสรรบุคคลที่เหมาะสมให้มาดำรงตำแหน่งทางการเมืองในตำแหน่งที่พรรคยังมีโควต้าอยู่ค่ะ ส่วนกระแสข่าวที่พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณจะลาออกจากตำแหน่งหัวหน้าพรรคและตำแหน่งสสนั้น ร้อยเอกธรรมนัสระบุว่าตนยืนยันว่าหัวหน้าพรรคยังดำรงตำแหน่งหัวหน้าพรรคและยังเป็นสสอยู่ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงค่ะ เมื่อถามอีกว่าพรรคพลังประชารัฐได้โควต้าในตำแหน่งของรองโฆษกรัฐบาลหรือไม่ ร้อยเอกธรรมนัสกล่าวว่าเรื่องนี้ต้องมีการหารือกันก่อน ขณะนี้ยังไม่มีการหารือกัน และเมื่อถามย้ำว่าอยากให้รองโฆษกรัฐบาลเป็นสัดส่วนของพรรคพลังประชารัฐ ร้อยเอกธรรมนัสตอบว่าเนื่องจากพรรคเพื่อไทยเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลจึงต้องหารือกันก่อนค่ะ